แนวทางวงจรการต่อแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่งสาม จี ที่ใช้ลำโพงซับวูเฟอร์ สิบ นิ้ว หนึ่ง ดอก กลาง หกจุดห้า นิ้ว สอง แหลม สี่ นิ้ว สอง แนะนำการต่อภาคจ่ายไฟและก็แนะนำการต่อลำโพงใช้ไฟเลี้ยงที่เท่าไหร่กระแสที่เท่าไหร่นะครับสำหรับแอมป์จิ๋ว
เรารู้ว่าควร
ZK-HT สองหนึ่งสาม จี บอร์ดนี้นะฮะไปดูวงจรกันเลยครับ แหล่งจ่ายไฟที่เหมาะสมกับแอมป์บอร์ดนี้นะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยควรจะมีแรงดันอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ความจุที่ สิบสอง แอมป์อาวนะฮะ และถ้าใช้ร่วมระบบไฟบ้านนะฮะ switching ควรอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ หรือว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ มาดูวงจรการต่อใช้งานในรูปแบบของแบตเตอรี่นะฮะ เราจะต่อสายไฟดำแดงมาหาแจ็ค DC ชาร์จก่อนที่จะ jump มาหา main switch on off ซึ่งสายสีแดงขั้วบวกจะผ่าน main switch นะครับ ต่อมาหา Step Up Boost Converter boost ไฟจาก ยี่สิบเอ็ด โวลต์เป็น สามสิบห้า โวลต์เพื่อที่จะมาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่งสาม จี สำหรับโมดูลวัดแบตเตอรี่นะฮะ ผมจะใส่ตรง main switch on off ตำแหน่ง on นะฮะ ต่อไปมาดูการต่อใช้งานลำโพงร่วมกับแอมป์จิ๋วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะต่อลำโพงตามคอมเมนต์นะฮะ นั่นก็คือซับวูเฟอร์ สิบ นิ้ว เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้ว สอง ตัว และก็เสียงแหลม สี่ นิ้วอีก สอง ตัวนะครับ ต่อสาย Channel sub บวกลบมาเข้าลำโพงซับเบสขนาด สิบ นิ้วนะฮะ และค่าอิมพีแดนซ์หรือว่าค่าโอห์มของลำโพงซับเบสไม่ควรต่ำกว่า สาม โอห์ม ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะใช้อยู่ สี่ โอห์มนะครับ ถ้าเป็นลำโพงซับไว้คู่ สี่บวกสี่ โอห์มเนี่ยให้เราต่ออยู่ที่ สี่ โอห์มนะฮะ ก็คือซับคู่เดียวลำโพงกลางแหลมต่อเข้าที่ อาร์ แอล Channel ลำโพงเสียงกลางจะใช้ หกจุดห้า นิ้ว สี่ โอห์ม และลำโพงเสียงแหลมจะใช้ขนาด สี่ นิ้ว สี่ โอห์ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่คู่บวกของลำโพงเสียงแหลมจะคั่นด้วยคาปา สามจุดสาม ไมโคร หนึ่งร้อย โวลต์ ต่อไปไปดูการทดสอบการใช้งานจริงนะครับ สังเกตว่าบางจังหวะที่เพลงมีเบสหนักๆเนี่ยเสียงจะตัดไปนะครับ